โอเคครับผมกลับมาแล้วครับผมกับเกม Marvel Snap นะครับผมและในวันนี้ก็มีการ์ดใหม่มาครับผม การ์ดใหม่ใน Spotlight Cat ครับผมชื่อว่า คาโอริครับผมเปิดตัวการ์ดในแต่ละใบในมือของคุณนะครับผมจะบวกหนึ่งพลังต่อสู้ให้การ์ดที่อยู่บนพื้นที่บนสนามหนึ่งใบครับผมตีง่ายๆว่า คือการ์ดใบนี้เนี่ยจะนับพลังหนึ่ง หนึ่งหน่วยต่อ เอาง่ายๆว่าการ์ดใบนี้ครับผมจะนับพลังหนึ่งหน่วยนะครับผมต่อการ์ดที่อยู่บนมือนะครับผมและไปเพิ่มให้กับการ์ดที่อยู่บนสนามนะครับผมหนึ่งใบนะฮะก็ ดูแล้วว่าการ์ดใบนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความเก่งที่เห็นได้ชัดเนาะอาจจะต้องรออีกสัก สองสาม วันเนาะ ซึ่งถ้าดูในตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็ยังดูไม่น่าเก่งนะครับผมแต่ว่า เออแต่ก็เปิดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันจะมีส่วนผสมอะไรที่มันดูน่าใช้ครับผมและในกล่องครับผมจะมีอะไรอีกในกล่องก็จะมี Cloud Obsidian ครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือ Variant ของ Blob นะครับซึ่งอุ๊ย Variant ของ Blob ใบนี้เนี่ย ผมว่ามันสวยดีนะเออแต่ว่า ยังไงดีมีสิบสี่กล่องในตอนนี้จะเปิดเอาคาโฮริอย่างเดียวดีหรือว่าจะอะไรดีเนาะอ่ะเปิดไปก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปตัดสินใจเอาคราวหลังแล้วกันครับผมไปขอกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะไปหนึ่งกล่อง ดูก่อนว่าได้ไหม สีทองมา และได้เป็นไฮด้าบล็อกตามที่ต้องการเลยครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรถือว่าการ์ดใบนี้สวยเรามีกล่องตั้งสิบสี่กล่อง งั้นคราวนี้เนี่ยเราต้องได้คาโฮรินะคาวออฟซิเดียนกับโทเค็นเนี่ยเราไม่ต้องการแล้วนะครับผม ไปขออีกหนึ่งกล่อง สีทองมา คาโฮริครับผมนี่สองกล่องแบบสวยๆครับผมเดี๋ยวเราไปดู deck ที่เราจะจัดให้กับการ์ดใบใหม่ใบนี้กันฮะโอเคครับผมและนี่ก็เป็นอ่า deck ที่ผมจัดไว้นะก็จะเป็น deck ที่ อ่าลองเอาความ ที่ต้องใช้ความสามารถของคาโฮริในการ ที่ต้องมีการ์ดในมือเยอะๆนะมาเพิ่ม อ่าจำนวนให้กับ มามาเพิ่มพลังให้กับการ์ดในสนามนะครับผมโดยผมจะใช้ Moon Girl แล้วก็อ่า Snow Guard ในการเพิ่มการ์ดนะครับผมแล้วก็ใช้คาโฮริในการปิดท้ายนะครับผมอ่ะโดยส่วนผสมของเราครับผมเนื่องจากเรามีการ์ดสี่ Energy เยอะมากพอสมควรนะครับผมเราก็จะใช้การ์ดอย่างซาบูนะครับผมที่จะลดพลังสี่ Energy ไปหนึ่งหน่วยนะฮะเราจะมีอ่าเซราครับผมอีกหนึ่งใบที่จะใช้ในการอ่าลด Energy ด้วยนะครับผม ซึ่งโอเค ไอตัวส่วนประกอบที่เราจะเอามาเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเพิ่มพลังให้กับการ์ดอย่างอ่าเซบาสเตียนชอหรือว่าจะเป็นอ่ากัปตันคาร์เตอร์หรือว่าจะเป็นกัปตันมาเวลที่จะใช้พลังในการปิดเกมนะครับผมโดยเราจะมีการ์ดอย่างฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดนี่ก็เป็นการ์ด buff พลังที่เอามาใช้ได้ในอ่าหลายๆสถานการณ์นะครับผมอีกหนึ่งใบที่ใช้ได้ก็คือการ์ดอย่างกาแล็กต้านะฮะ กาแล็กต้าก็จะอ่าบวกพลังให้อีกสามนะครับผมในการอ่าเล่นในแต่ละ turn นะครับผมเราจะมีการ์ดอย่างคาโฮริอ่าที่เป็นการ์ดใบใหม่ที่เราเปิดขึ้นมานะก็จะบวกพลังให้เหมือนกัน และผมก็จะใส่ text card เป็นการ์ดอย่างชางฉีนะครับผม ก็การ์ดอย่างชางฉีเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่อ่าอาจจะปิดเกมทั่วไปนะ เผื่อแบบว่ามีสถานการณ์ที่แบบว่ามีตัวใหญ่ๆมาแล้วเราทุบไปสักทีนึงเออเผื่อมันจะใช้ได้ก็เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เราไปดูกันว่า deck นี้จะเล่นได้ไหม หรือว่าจะเป็นมีมครับผม เราไปดูกันดีกว่าฮะ แล้วก็เราสามารถฟอร์ดแล้วก็ อ่าเซบาสเตียนชอได้นะ โอเค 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 ถ้าเราได้กัปตันมาเวลมาก็จะดีมากเหมือนกันนะ อู้ อ่ะฟอร์ดแล้วนะ โอเค เราชอได้ โห แต่ว่า คริมสันนี่เล่นยากอยู่นะ ต้องได้อะไรอะ เราต้องได้ กัปตันตรงนี้อะ ได้ อืม อืม โอเค ผมอาจจะต้องได้ โอ้โห คาร์เตอร์เล่นยากว่ะ อาจจะต้องได้กาเล็กต้าไม่ก็ เซรานะ สุดท้ายผมอาจจะต้อง มูนเกิร์ลบวกคาโฮรี่ ถ้าได้สโนกาดจะดีมากนะ มันก็จะสามารถบวกให้กับอ่า ตัวอื่นได้อยู่ สิ่งที่เราต้องการก็คือเซรานะครับผม โอ้โห แย่แล้ว แต่เขาเล่นตรงกลางไม่ได้ที่เขาเล่น ตรงนี้ไม่ได้ โอเค ภาวนาให้คาโฮรี่ เพิ่มให้ชอ แล้วก็กัปตันมาเวล มี Energy ตอนนี้ก็คือ ห้า Energy ถ้าได้สโนการ์ดอีกใบคือดีมากนะ ต้องดูว่าฟ้าจะ ช่วยเราหรือเปล่านะทุกคน แต่ฝั่งนู้นก็นานเหลือเกิน โอเค ฟ้าถือว่าช่วยเราอยู่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ มา เอาละทุกคน ผมขอโชว์ฮาโฮริหน่อยเถอะ ได้โปรดละ ชู โอเค ผมน่าจะชนะได้อยู่นะ
เพิ่มความแข็งแกร่ง
แล้วก็คาโฮริ ปึ้ง ปึ้งเข้าไป คาโฮริแบก
ชัยชนะ
โอเค มีซาบูมาแล้ว จัดว่าแชม
คู่ต่อสู้สนับ
ออสแนปมาด้วย เอ้ย แต่ว่าไอเออร์คิดเนี่ย มันก็ดีสำหรับเราใน turn สุดท้ายนะ ถ้าเราจะเล่น อ่า คาโฮริใน turn สุดท้ายนะ And the Man อืม เล่นฟอร์ดไปเลย กัปตัน แซมวิลสัน โอเค เราปุ๊บตรงนี้ X Mansion ขอดีๆหน่อยนะครับ Living Tribunal ว่ะ แย่ว่ะ โอเค เออผมอาจจะต้องเล่นตรงนี้ว่ะ ต้องมาคอยปวดหัวกุ้มใจ
อเวนเจอร์ รวมพลัง
อืม โอ้โห ผมน่าจะชางฉี่อะคราวเนี้ย โอเค ผมเซล่า เซล่าตรงนี้คุ้มสุดละ ขอคาโอรี่หน่อยครับ ชางชีโอ้โห โอ้ อืม เล่นยากจังเลย งั้นต้องอย่างนี้วะ เฮ้ย ขอไม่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  เราต้อง หนึ่ง สอง สามสี่ ไปฟอร์ด ฟอร์ดบัฟ บัฟตรงนี้เข้าไปเป็นแปด ช้างฉีเอาไปว่าพลัง และเซนติเนลไปว่าพลังอีกทีนึง เป็นละยี่สิบสองพอแล้วเนี่ย เป็นตัติ สิบ ซูเปอร์สเกล เอาชนะเฉย โอเค
ชัยชนะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้โชว์คาวรี่ดิ ครับ โอ้โห I need a calorie แพมแพม แพม นี่ผมอัด จะมาชั่วโมงแล้วเนี่ยผมได้เล่นคาวรี่แป๊บเดียวเองทุกคน ควินเจ็ต โอ้โห โอ้โอ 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 อะไรครับเนี่ย อ่ะอย่างน้อยผมสู้ตรงนี้ได้นิดนึงแล้วกัน บวกสองตรงนี้เป็นสาม ขอคาโฮลี่ แล้วผมจะชนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น <laughs> โอ้ยเครียดเลย เครียดละคันเลย Daredevil คาโฮลี่ โอเค งั้น โอเค งั้นเรา ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ บวกไปเลย เบิ่มเบิ่ม เก้า ห้าใบ บวกไปซะ แล้วเขาก็คาโฮลี่เหมือนกัน แต่เขาแพ้เราไง เรามันเบิ่มกว่าทุกคน เอาละทุกคน แย่ละ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาโฮลี่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาโฮลี่โบร เซบาสเตียนชอกัปตัน คาซา เอาดีๆ เอาดีๆ คาซา ไม่เป็นไร เรา เรา Grandmaster ได้ ไม่เป็นไรหรอก งั้นหน้าที่ของเราก็คือการเพิ่ม อันนี้ไปก่อนนะ อืม เพิ่มตรงนี้ไปกันนะ โอเค ตรงนี้ก็ได้
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ปัญหาคือเราจะเล่นยังไงดีนะ
พร้อมออกปฏิบัติการ
โอเค เราต้องต้องเซล่าเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะมีการเล่นเยอะ อืม
การบัลลังก์
ยูมองเกอร์
เกมนี้มันจริง
โอเค ผมยังพอมีแนวทางเล่นอยู่ อ่ะ ขั้นตอนแรก ก็ต้องนี่ก่อน แล้วก็นี่ อยากได้การ์ดเพิ่มจังเลย ผมว่าผมควรเล่นแค่นี้ว่ะ ไป แค่นี้พอ สี่ใบ เพิ่มได้แหละ ตรงกลางอะผมชนะอยู่แล้ว แล้วก็ผมต่อย เขาอาจจะต้องเพิ่ม อืม ประมาณนั้น ได้แบบ ขอหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย bro ชางฉีอุ้ย
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ผมต้องลุ้นให้บัฟตรง เออ ผมต้องลุ้นให้บัฟตรงขวา ไม่บัฟขวาให้ด้วย
พลังอำนาจต้องถูกควบคุม
เฮ้ย แต่เราชนะปะ เอ้า ชนะหนึ่งแต้ม โอเค
ชัยชนะ
มาทุกคน โอเค ซาบูมาแล้ว อุ้ย สแนปได้เลย
โอ้ snap
ซาบู turn หนึ่งเท่ากับ snap โอเค and โอ้โห เฮ้ย แต่ว่าเราวันนี้ได้นี่วะ เอากัปตันคาร์เตอร์ได้ทุกคน อุ้ย โอเค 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 and ผมตรงนี้แล้วกันนะ ผมต้องได้คาโฮริกับมูนเกิร์ลนะ โอเค ตรงนี้ได้
คู่ต่อสู้สนับ
ผมต้องได้คาโฮริผมถึงจะชนะทุกคน ผมได้คาโฮริ please please โอ้ยเอ็นชันเต็ด แตกแปดได้เลยเนี่ย
นี่คือคำพิพากษาของข้า
เฮ้ยหรือว่า หรือว่า ไอ้เหี้ยผมกดผิด <laughs> จริงๆผมต้องอันนี้ก่อนช้างฉีก่อน
พลังอำนาจต้องถูกควบคุม
เฮ้ยแต่ผมชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมชนะโอเค
ชัยชนะ
บวกแปดอีสปอร์ต มาโอ้โหโอเคมีสโนว์การ์ดแล้ว แต่ว่าเราจะเก็บสโนว์การ์ดไว้ก่อนนะ คิวตี้ไพร โอ้โอเค เราสามารถเล่นชอได้นะชอ เราเล่นกาเล็กต้าเทิร์นหน้าแล้วเรากัปตันตรงนี้ได้โอเค วิกตอเรียนแฮน เรากาเล็กต้าก่อนเลยนะ โอ้โอเคมีเซล่ามาแล้วด้วย มาเกมนี้แหละ เกมนี้แหละเราจะได้โชว์แล้วแต่ว่าเรายังขาดคาโฮริอยู่นะ โอเคลงกาเล็กต้าไป แล้วเขาลงเอเจนต์โคสันมา เอออ๋อวิกตอเรียนแฮนเพิ่มนี่ว่ะ เออ ผมลงกัปตันไปเลยนะ แล้วก็ ลงสโนว์การ์ดไว้ ผมต้องได้ชางฉีนะ แล้วผมก็ต้องได้คาโฮริ อ่ะผมลงเฟล่าไปก่อน คาโฮริจ๋ามาหน่อย โอ้โห ตรงนี้ยากอยู่นะ คาโฮริหรือช้างฉีก็ได้ โอเค อย่างน้อยได้ช้างฉีมา เขาเปิดก่อนใช่ปะ แล้วก็ เพิ่มตรงนี้ได้ไหม ไป ขอผมต่อยหน่อย เอาละเอาละเอาละ คาโฮรี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค โอเค ไม่ได้โชว์คาโฮรี่แต่ว่าการเพลย์นี้มันแซบ
พลัง
มันแซบ
ควบคุม
แล้วก็ย้ายไปอีกทีนึง
พลัง
แซบไปเลย
เพิ่มความแข็งแกร่ง
โอเค เอาแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างกับการ์ดอย่างคาโฮริครับผม ซึ่ง ผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยถ้า อาจจะต้องหาส่วนผสมที่มันลงตัวมากกว่านี้เนาะถึงจะเหมาะสมกับคาโฮรินะครับผม ส่วนใครเนี่ยมี deck ที่สามารถเล่นได้กับคาโฮริก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กัน แล้วก็มาดูกันว่าเราอาจจะเจอส่วนผสมดีๆที่เหมาะกับคาโฮริได้ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอ โอ้เธอเธอ เธอเธอ โอ้เธอเธอ เธอ